สำหรับใครที่หาแอปจำลองมือถือ ผมขอแนะนำ LDPlayer ที่สามารถเล่นเกมบน PC ได้เหมือนมือถือ ซึ่งผมก็ใช้เล่นเกมทุกๆเกมในช่องนะครับ ทางแอปภาพสวยและไม่กระตุกอีกด้วย ลิงก์โหลดอยู่ใต้คลิปสามารถไปโหลดกันได้เลย
สำหรับคนที่หาร้านเติมเกม ผมขอแนะนำ Wisdom Top Up ที่ถูกกว่าเติมเอง และมีเกมมากมายอาทิเช่น มหาเวทผนึกมาร Soul Land New World Valorant ROV ปลอดภัย 100%บริการเติมเกมด้วยระบบอัตโนมัติ 24 ชั่วโมง หรือกดลิงก์ด้านล่างของเราได้เลย
กราบสวีดัสสวัสดีทุกๆคนทุกๆท่านกันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาอยู่กันในเกม Soul Land New World กับผม NT Channel นะฮะซึ่งวันนี้นะฮะเราจะมาพูดคุยเกี่ยวกับระบบในเกมนะครับผมอีกฟังก์ชันหนึ่งนะฮะที่น่าสนใจมากๆเลยนะครับผมสำหรับระบบพลังภายในนะครับผม ซึ่งระบบเนี้ยผมบอกเลยนะครับมันแอบลึกซึ้งนิดๆหน่อยๆนะผมแต่ก็ไม่ได้ขนาดนั้นนะซึ่งอันนี้จะช่วยทำให้เราเนี่ยผมเพิ่ม status หลักให้กับตัวละครของเราได้ดีมากๆนะครับไม่ว่าจะเป็น HP หรือป้องกันนะฮะรวมถึงมีพวกเอฟเฟกต์แฝงด้วยนะผมไม่ว่าจะเป็นในการตีคนแรงขึ้นตี PVE ดีขึ้นอะไรทำนองนั้นนะครับผมซึ่งลมปราณที่แบ่งหลักๆนะก็จะมีทั้งหมด 5 สายนะครับผมตามนี้เลยนะครับเราสามารถกดเข้ามาดูได้นะครับผมว่าแต่ละสายเนี่ยทำอะไรบ้างนะครับผมอย่างเช่นสีแดงเนี่ยจะเน้นในการที่ถนัดประลองนะครับผมก็เป็นการที่ตีคนแรงขึ้นแล้วก็จะมีพวกเจาะเกราะนะครับผมทำให้เป้าหมายโดน damage แรงขึ้นนะครับอย่างเช่นสีม่วงนะฮะก็จะเน้นไปด้าน critical damage critical อะไรทำนองนั้นนะฮะก็ทำให้คีย์ออกง่ายนะครับผมตัวละครของเรานะฮะแล้วต่อไปสีฟ้าเนี่ยก็จะเน้นไว้ในด้านมีการ CC นะครับผมเห็นไหมมันก็จะมีบอกหมดเลยนะครับผมเราสามารถกดเข้ามาดูได้นะครับรวมถึงสีเขียวเนี่ยก็จะเป็นในการที่สามารถลด cooldown ของวงแหวนในการใช้ skill ได้ด้วยนะครับอันนี้ถือว่ายืดหยุ่นมากๆเลยนะได้ทั้ง arena แล้วก็ทั้ง PVE เลยนะครับผมสำหรับลด cooldown ตรงนี้นะฮะ และต่อไปสายสีเหลืองเนี่ยผมก็จะเป็นในเรื่องของต้านทานประลองวิญญาณนะครับผมทำให้โดน damage เบาลงอะไรทำนองนั้นนะซึ่งสำหรับในการที่จะปลดล็อกเงื่อนไขตรงนี้เนี่ยผมทางเกมก็จะมีบอกอยู่นะผมมันจะแบ่งเป็นประมาณ4เลเวลนะครับอย่างเช่นอันแรกเนี่ยผมเลเวล1นะครับเราต้องมีสีแดงเนี่ย4จุดก่อน ซึ่งดูยังไงเนี่ยผมเรากดเข้ามาคัมภีร์ของเรานะครับคัมภีร์เนี่ยส่วนใหญ่มันจะใส่ได้ทั้งหมด5อันนะครับเมื่อมันปลดล็อกถึงสูงสุดนะฮะเรากดเข้าไปฮะมันจะมีจุดๆบอกเห็นไหมครับผมสีเขียวสีฟ้าเห็นไหมครับผมมีบอกหมดเลยสีแดงและบางอันในของสมุดบางเล่มเนี่ยมันก็จะมีแบบคะผสมกันด้วยนะฮะอย่างเช่นอันนี้ครับผมสีม่วงผสมกับสีฟ้าครับอย่างเช่นอันนี้สีม่วงผสมกับสีเหลืองครับผมและมันจะมีสีวงกลมๆที่ปิดไว้อยู่นะครับเห็นไหมซึ่งตรงนี้ถามว่าจะปลดล็อกได้ยังไงนะฮะเราต้องอัพตรงนี้นะผมให้ถึงเลเวล10ครับผมถึงไอ้ตรงเนี้ยจุดๆตรงเนี้ยจะบวกเพิ่มมานะครับผมอย่างเช่นถ้าเราอัพตรงนี้ถึงเลเวล20นะฮะสมุดเล่มนี้ผมจะมีว่องไวทั้งหมด4จุดเลยนะครับผมอะไรประมาณนั้นเนาะซึ่งเราก็ต้องหาสมุดที่แบบว่าเอามา combo กันนะครับผมซึ่งคนเซิร์ฟจีนเนี่ยบางคนอาจจะเล่นสายเดียวโดดๆเลยก็ได้ครับผมแบบว่าใส่สุดๆไปเลย16นะฮะหรือบางคนอาจจะเล่นแบบคละๆกันอาจจะเป็นแบบสีแดงผสมกับสีเขียวนะครับแบบอย่างละ12นะฮะอันนี้ก็สามารถทำได้เหมือนกันนะครับผม และมันจะมีสมุดบางเล่มนะครับที่ถ้าเราอัปเกรดไปเนี่ยมันก็ต้องสุ่มนะ อย่างเช่นอันนี้มันจะไม่สุ่มใช่ไหมทุกคน มันจะเป็นสีม่วงตลอดไป แต่เล่มนี้ครับผม มันจะต้องมานั่งลุ้นนะฮะว่ามันจะออกเป็นอะไรนะครับผม ก็เหมือนเสี่ยงดวงในระดับหนึ่งเหมือนกันนะฮะ <laughs> อะไรทำนองนั้น และในการอัปเกรดนะครับผมเราก็ต้องใช้ไอ้คัมภีร์แบบขาวๆนี้ครับผมมาอัปเกรดนะ ซึ่งในการอัพตรงนี้นะครับผมทุกๆ1เลเวลนะฮะจะเป็นการอัพ status หลักนะฮะ แต่ทุกๆ5เลเวลนะผมจะเป็นการที่อัพ status รองครับ เดี๋ยวผมอัพให้ดูแล้วกันนะฮะ ปั๊บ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 นี่ผมอัพไปเลยนะฮะ พอถึงเลเวล10ปั๊บนะครับผมเขาจะมีเขียนคำว่า status รองแบบใหม่นะครับเห็นไหมมันเป็นการ random นะครับผมที่ว่าเราจะได้อะไรนะครับผม และอีกอย่างนึงที่ผมบอกครับเมื่อถึงเลเวล10แล้ว เราจะได้เกี่ยวกับไอ้นี่เพิ่มขึ้นด้วยนะครับผมสำหรับจุดนะฮะ อย่างเช่นอันนี้มันจะเป็น random จุดใช่ไหมเดี๋ยวเรามาดูเลยครับผมว่ามันจะ random อะไรให้เราไป เห็นไหมครับผมก็ได้ของว่องไวมานะฮะ แล้วก็จะมีนี่ครับผม status รองเพิ่มขึ้นมานะครับผมอารมณ์ประมาณนี้นะฮะสำหรับในการใส่ ซึ่งสำหรับในช่วงต้นเกมนะฮะผมจะแนะนำไปในด้านของสีม่วงนะฮะสีม่วงกับสีเขียวเนี่ยกำลังดีครับเพราะว่าสีม่วงเนี่ยผมจะให้เราเคลียร์อะไรต่างๆได้ง่ายขึ้นนะครับผมในการที่ตี PVE นะในด้านอัตรา critical แล้วก็ crit damage นะครับรวมถึงสีเขียวเนี่ยจะช่วยในการที่ลด cooldown ของ skill เนี่ยผมทำให้เรา skill ได้บ่อยมากขึ้น แล้วก็อาจจะใช้เวลาน้อยลงในบาง dungeon เลยก็ได้นะครับผมอันนี้คือแนะนำนะครับผม อันนี้คือผมแนะนำในช่วงแรกๆละกันนะครับผม แต่ถ้าประมาณกลางเกมหรือว่า late game นะครับ วงแหวนที่แนะนำนะฮะสำหรับคนที่ชอบตี arena นะผมก็แนะนำว่าเป็นสีแดงก็ไม่เลวนะ สีแดงกับสีเขียวผสมกันหรือว่าแดงล้วนก็ได้เหมือนกันนะครับผม แต่ส่วนใหญ่เนี่ยในเซิร์ฟจีนนะครับเขาจะเล่นแดงกับเขียวนะผสมกัน และต่อไปนะครับผมถ้าแบบว่าสาย PVE นะครับแบบมันๆก็อย่างที่บอกไปนะครับมันก็จะใช้เหมือนเดิมเลยอารมณ์นะฮะก็จะเป็นสีม่วงครับ ก็เป็นในด้านที่เร่งอัตรา critical ของเราเนี่ยผมทำให้ damage ของเราแรงขึ้นนะฮะหรืออาจจะใส่ผสมกับสีเขียวก็ได้นะฮะที่จะมีลด cooldown ครับเพราะว่าผมรู้สึกว่าสีเขียวเนี่ยไปกับอะไรก็อร่อยนะฮะ หรือว่าเราอาจจะแก้ทางบางด่านนะฮะในการที่เอามาล้าง debuff ควบคุมก็ได้เหมือนกันนะครับอันนี้ก็ไม่เลวนะฮะแล้วแต่เพื่อนๆเลยละกันตรงนี้ก็สามารถปรับกันได้นะเดี๋ยวผมพาไปดูดีกว่าว่าเซิร์ฟจีนเนี่ยเขานิยมเล่นแบบไหนกันนะฮะโอเคนะครับผมอย่างแรกนะฮะเราจะเปิดให้ดูในระบบ arena กันก่อนละกันนะฮะ arena เราจะพาไปดูแบบว่าสูงสุดเลยนะครับของในเซิร์ฟของผมนะเริ่มจากอาชีพนี้ดีกว่ามาของจินนะครับผมเขาจะใส่เป็นสีเขียวนะครับผมผสมกับสีแดงเห็นไหมครับผมก็จะใส่ประมาณนี้เลยอารมณ์ของเขานะครับก็สีแดงได้8นะครับผมสีเขียวนี่คือรถเลยนะครับผม17เลยนะฮะก็อารมณ์ประมาณนี้เดี๋ยวใบยากเงินครามครับผมเดี๋ยวเราส่งให้ดูแบบเรื่อยๆเลยละกันนะครับผมว่าเขานิยมเล่นแบบไหนนะ ตอนนี้คนนี้ผมก็จะเน้นแบบว่ากลางๆนะครับผมสีแดง12แล้วก็สีเขียว12นะครับ ต่อไปครับผมก็จะเป็นของในเรื่องหมาของจิ้นกันบ้างดีกว่านี้เอาเมื่อกี้เราเปิดคอนเท้าเทียนให้ดูนี่หว่าไม่เป็นไรครับผมมาดูเหมือนกัน อารมณ์มันคล้ายๆกันนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นสีม่วงนะครับผมผสมกับสีแดงนะฮะ ก็สามารถใช้ได้เหมือนกันนะครับผมในการที่เร่ง damage ให้กับตัวละครของเราเนาะ โอเค หรือว่านิ่งหลงๆครับ นิยมอะไรเอ่ยพามาส่องหน่อยละกัน ก็จะเป็นสีเขียวนะครับผมผสมกับสีแดงนะฮะ อารมณ์ประมาณนี้อย่างละ 12 นะครับผม อีกคนนึงละกันไต้มู่ไปนะฮะ ก็จะแนะนำเป็นในด้านอะไรพาไปดูซิ ก็เป็นสีแดงกับสีเขียวเหมือนเดิมนะผมอย่างละ 12 เนาะ อันนี้จะเป็นในระบบของ PVP นะครับ เดี๋ยวเราพาไปส่องใน PVE กันบ้างดีกว่า อันนี้จะเป็นในการที่ฝึกจำลองนะครับผมหรือว่าหอคอยที่เราไต่ๆกันอยู่ทุกวันนี้แหละนะครับผมนี่ก็ถึงด่าน 739 แล้วนะสำหรับคนนี้นะครับโคตรตึง ก็เล่นเป็นหมาของจินนะครับผมสำหรับส่วนใหญ่เขาชอบเล่นหมาของจินกันอยู่แล้วนะฮะในการเคลียร์ด่านพวกนี้นะเพราะว่า skill มันหมู่นั่นเองนะฮะคนที่แนะนำนะครับเขาจะใส่เป็นสีเขียวล้วนนะครับผมเอามาลด cooldown skill นั่นเองนะฮะแล้วก็จะมีสีม่วงแล้วก็สีแดงปะปนไปนะครับคนที่2นะฮะก็จะใส่เป็นสีเขียวกับสีแดง8นะครับผมประมาณนี้นะครับผมสำหรับคนที่2นะฮะก็อาชีพหมาของจินเหมือนเดิม คนที่3ครับไปดูกันหน่อย ก็จะใส่เป็นในเรื่องของสีม่วงนะครับผมกับสีแดงเห็นไหมครับทุกคน ซึ่งความคิดเห็นของผมนะผมรู้สึกว่าไอ้เรื่องพลังภายในฟังก์ชันเนี้ยเราสามารถปรับเปลี่ยนได้แล้วแต่เราเลยละกันนะครับผมเพื่อนๆชอบแบบไหนเพื่อนๆสามารถปรับได้เลยละกันแบบคนชอบ cooldown ไวๆคนชอบ damage แบบ pure ๆอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนๆสามารถปรับได้หมดเลยนั่นเองนะฮะโอเคครับทุกคนเมื่อกี้เราเริ่มเปลี่ยนจอให้เลยอาจจะไม่ได้เห็นขออนุญาตพูดอีกหนึ่งรอบละกันแม่งเอ่ย ซึ่งผมอยากจะบอกว่าสำหรับคนที่งงภาษาในเกมนะครับอย่างเช่นอันนี้นะฮะ คำว่าถนัดประลองคืออะไรวะหรือว่าจะเป็นในการที่ต้านทานประลองวิญญาณคืออะไรนะครับผมทางเกมนะครับผมจะมีบอกอยู่นั่นเองนะครับซึ่งวิธีการดูกดที่มุมซ้ายบนได้เลยนะฮะและกดเข้ามาคำว่ารายละเอียดข้อมูลครับมันจะมีบอกหมดเลยครับเลื่อนลงไปด้านล่างฮะถนัดประลองคือในการที่เพิ่ม damage ให้กับผู้เล่นวิญญาณจารย์เป็นเปอร์เซ็นต์นะครับหรืออาจจะเป็นในด้านของอัตราต้านประลองนะครับก็คืออะไรลด damage ที่ได้รับจากตัวละคร master นั่นเองนะฮะเห็นไหมเราสามารถกดเข้ามาดูได้หมดเลยนะครับแล้วมันก็จะมีระบบหนึ่งนะครับที่ผมชอบมากเลยคือระบบกำลังอดทนว่องไวและทักษะกายนะครับสำหรับคนที่ไม่รู้นะฮะสามารถกดดูได้เลยนะครับว่าตรงเนี้ยมันจะช่วยอะไรให้กับตัวละครหลักของเรานะครับอันนี้ก็คือสำคัญมากๆเหมือนกันนะเผื่อบางคนไม่รู้ภาษาเกมเนี่ยเพราะว่าทางเกมมันแปลแบบแปลกๆนะครับผมเราสามารถกดมาดูได้นะฮะเผื่อคนไม่รู้เนาะกดที่มุมซ้ายบนได้เลยซึ่งวันนี้เนี่ยผมก็น่าจะไม่มีอะไรมากมายเกี่ยวกับพลังภายในนะระบบพลังภายในมันแค่เรานะครับผมใส่ลมปราณให้ครบอะแล้วเราก็ทำเอฟเฟกต์ให้มันได้ก็พอแล้วล่ะสำหรับผมนะฮะแต่ในช่วงต้นเกมเนี่ยมันแอบจะหายากนิดนึงนะ <laughs> ก็ต้องรอไปเรื่อยๆครับเดี๋ยวทางเกมก็จะแจกเรื่อยๆอยู่แล้วนะครับผมและระบบมันก็ไม่ค่อยมีอะไรด้วยนะครับผมเพียงแค่อัปเกรดนะครับผมจำไว้เลยนะครับทุกคน1เวลนะครับผมเพิ่ม status หลักทุกๆ5เวลนะผมเพิ่ม status รองทุกๆ10เวลนะครับผมจะปลดล็อกไอ้รูปประคำตรงนี้เพิ่มขึ้นนั่นเองนะฮะเราสามารถกดมาดูได้เลยนะครับว่ารูปประคำนี้จะมาตอนไหนนะครับและสำหรับในเรื่องเลเวลที่มันตันนะครับผมอันนี้มันจะตันสำหรับสีฟ้านะจะตันที่เลเวล5นะครับสีม่วงเนี่ยตันที่เลเวล15นะ และถ้าเป็นสีทองแบบนี้ผมหรือสีส้มนะจะตันที่เลเวล25นะครับผมเราสามารถมากดอัปเกรดได้เรื่อยๆเลยนะครับแล้วแต่เรานะก็อย่าลืมมาอัปเกรดละกันนะครับผมเพราะมันจะช่วยเพิ่มค่าพลังอย่างมากเลยในระดับหนึ่งนะครับแล้วก็ทำให้ เรามีเอฟเฟกต์แอบแฝงได้ดีมากขึ้นในการที่ไปเจอฝ่ายตรงข้ามนะ โอเคครับผมซึ่งคลิปวันนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้แหละ ถ้าชอบใจลืมกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ด้วยละกันนะฮะ แล้วเจอกันใหม่ครับ บ๊ายบายจ้า
ที่หัวใจ
ถ้ามาอยู่ในหัวใจบอกเลยก็คงต้องเหงาแหละเพราะมันมีแค่หนูคนเดียวอันนี้พี่คงต้องขอโทษ ขอโทษครับ ที่โสดแบบนี้ไม่ได้จะเอาโลพอทักใครไปไม่รู้กี่ทีมีแต่คนบอกว่า say no.